วางปัญญาขั้นพื้นฐานไว้ให้ตรง ปัญญาขั้นโลกีทางโลกนี้เอง จะเป็นพื้นฐานในการทำงาน เพื่อเป็นประโยชน์ในทางธรรมการฟังเทศน์ ก็ต้องมีปัญญาขั้นโลกี การศึกษาธรรมะเบื้องต้น ก็มีปัญญาขั้นโลกี ความเข้าใจในพื้นฐานการศึกษาในทางธรรม ก็ต้องมีปัญญาขั้นโลกี แม้การสร้างความดี มีการไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญให้ทาน ก็เนื่องด้วยปัญญาขั้นโลกีทั้งนั้น จะรักษาศีลห้า ศีลแปดศีล10ศีล227ให้มีความสมบูรณ์ได้ ก็ต้องมีปัญญาขั้นโลกีเป็นเครื่องรักษา ถ้าไม่มีปัญญาความรู้รอบในศีลแล้วจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้เลย แม้การภาวนาปฏิบัติ ก็ต้องใช้ปัญญาขั้นโลกีเป็นพื้นฐาน การทำสมาธิก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เข้าใจ ว่าสมาธิขั้นไหนเป็นอย่างไร จะเป็นคณิกะสมาธิ อุจจาระสมาธิ อัปปานาสมาธิ รูปญาณอรูปญาณ ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาในการทำหรือเรื่องโมหะสมาธิ มิจฉาสมาธิ ก็ต้องศึกษาด้วยปัญญาให้เข้าใจ เพื่อหาวิธีป้องกันไม่ให้สมาธิประเภทนี้เกิดขึ้นได้ หรือนิวรณ์ห้า คือกามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะกุกกุจจะ อวิชชา ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาศึกษาให้เข้าใจ และมีอุบายปัญญาป้องกันไม่ให้นิวรณ์นี้เข้าครอบงำจิตได้ ฉะนั้น การวางแผนแนวทางปฏิบัติทุกขั้นตอน ต้องใช้ปัญญาก่อนทั้งสิ้น เพื่อความถูกต้องในการปฏิบัติธรรม เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการปฏิบัติ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ในบางกรณี คำว่าปัญญา คือความรอบรู้ ก็ต้องรู้รอบในการปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติ ต้องเป็นผู้เตรียมพร้อมในการปฏิบัติธรรม ใช้ปัญญาพิจารณา ในอุบาย ในแนวทางปฏิบัติอย่างรอบด้าน เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการปฏิบัติธรรม และใช้ปัญญาแก้ไขในปัญหาที่เป็นอุปสรรคขัดขวางภายในใจ ให้หมดไป จึงชื่อว่า ผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติธรรม